สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาสอนนะครับกับการทำชากุหลาบนมสดนะครับ ส่วนประกอบเราง่ายมากเลยหนึ่งนะครับก็คือชากุหลาบสองก็คือนมสดครับ วิธีการทำนะครับ เราก็เปิดชากุหลาบก่อน แล้วก็เทลงไปนะครับ ของปริมาณครึ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องการใส่ จากนั้นที่เหลือเราก็ใช้นมสดนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเทลงไป แนะนำนะครับว่าเป็นนมธรรมดาไม่เอาเป็นนมพร่องมันเนยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนมสดธรรมดามันได้รสชาติที่ดีกว่า โอเค จากนั้นนะครับ เมนูเนี้ยมันอร่อยตรงที่ความเย็นครับ ดังนั้นเราก็ใส่น้ำแข็ง ส่วนที่เหลือก็ใส่น้ำแข็งลงไป แล้วถ้าเกิดมีใครถามพี่อันนะครับว่าพี่อันนี่นมสดรสไหนดีล่ะ ก็คือใช้ยี่ห้อของที่คุณชอบนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบโฟร์โมสก็ใส่โฟร์โมสถ้าชอบดัชมิลก็ใส่ดัชมิลนะครับ ตัวนี้นมสดยี่ห้อไม่ตายตัว เพราะว่ากลิ่นของนมสดในแต่ละเจ้ามันก็แตกต่างกันนะครับ โอเค จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ นี่สีสันก็สวยงามนะ เห็นไหมครับ นี่พี่อันให้ดูสีแป๊บหนึ่งนี่ครับ นี่เห็นไหมสีสันสวยงาม จากนั้นนะครับ เมนูนี้นะครับ อย่าเพิ่งกินนะครับ ดมกลิ่นก่อน มันจะได้กลิ่นนมสดแล้วมีกลิ่นกุหลาบออกมานะครับ เพราะกลิ่นกุหลาบเนี่ยมันเป็นการอโรมาเทอราปีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือช่วยในการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง ก่อนจะกินแนะนำให้ดมก่อน จากนั้นนะครับก็ดื่มได้ครับ อร่อยครับ มันจะได้รสชาติแบบนมแบบจางขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะนมน่ะมันมีการผสมกับในของชาอะไรเงี้ยเนี่ยรสชาติของนมมันจะจางขึ้นมา แต่นะครับมันก็จะมีรสชาติของกุหลาบออกมานะครับ ซึ่งการที่เราใส่อัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยมันได้รสชาติของชากุหลาบอย่างเต็มที่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอจบการพาทำคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เกี่ยวกับชากุหลาบก็สามารถติดต่อพี่อันมาได้ทางไลน์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ